สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวงานนะครับ เป็นสายทองนะครับโรเล็กนะครับ แล้วก็ฝาครอบนะครับ แกะลายเป็นงานขึ้นสดนะครับ เข้าทรงเข้ารูปนะครับ ชิดขอบนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สังเกตดูนะครับ งานเข้าชิดขอบคมนะครับ ลายแกะลึกชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มาให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ งานใครไม่กล้าให้ดูใกล้ๆผมกล้าให้ดูครับ ความเนียนนะครับ งานเราเน้นงานเนียนเน้นคุณภาพนะครับ และเน้นลงตัวนะครับ ใส่แล้วต้องสวยครับทำไปแล้วต้องดีนะครับ นี่นะครับ เข้ารูปนะครับ เห็นไหมครับ หน้าพระเข้ารูปเข้าทรงเข้าขอบมิดชิดนะครับทำไมมันถึงมิดชิดถึงสวยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือขึ้นสดนะครับ ขึ้นสดคือทำใหม่หมดนะครับ เป็นงานสร้างนะครับ ขึ้นสดทุกชิ้นนะครับ ต่อทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ตัดต่อนะครับ แล้วก็แกะลายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ หรือทัก Facebook ส่วนตัวหรือโทรมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม